สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยว สระว่ายน้ำนะครับกลางคอนโดนะครับ สวยไหมสวยไหมดูทุกคนดู ชื่อเซเว่นซีนะครับ เรามาพักเที่ยวกับน้องนาชานะครับ สวยไหมสวยไหมทุกคนเห็นไหมน้องนาชาเดี๋ยวน้องนาชาจะไปเล่นอันนี้นี่ จะไปเล่นอันนี้ ออกโทปัสอยู่ตรงนี้นะ ฮะ แต่ว่า ออกโทปัสมีตัวอะไรเฝ้าอยู่ด้วยอ่ะ เฮ้ยทำไมมีสัตว์ประหลาดที่นี่ด้วยอ่ะ อ๋อ ตรงนี้ก็มี อ๋อ โอ้โห บนเรือลำนั้นก็มีด้วย โอ้เรือเล็กๆนี้ก็มีเหรอ โอ้ทำไมมันเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวต้องให้น้องอาชาไปจัดการซะแล้วไม่งั้นนะ สระว่ายน้ำที่นี่นะโดนทำลายเละแน่ โอเค ทุกคน พร้อมหรือยัง ไปกันได้เลยณชามาแล้วชาเล่นอะไรลูกจะเล่นอะไร ไป พ่อมาแล้ว สนุกไหมอันนี้ตัวอะไรเนี่ยนี่ตัวอะไรเนี่ย อาจารย์ว่ายมาหาพ่อเร็ว ดูกระโดดอาจารย์ก็จะกระโดดนะครับโอ้โห โอ้โห น้ำเย็นเชียบเลยเล่นกันไปยังไงเนี่ย หนาวทำตัวให้อบอุ่นก่อนนะครับ โอ้โหพี่ๆมาเล่นกันเต็มแล้วมาเล่นออโต้พุทนี่นะครับนี่ โอ้โหเอาโหอาชากระโดดนะเดี๋ยวพ่อดูดำดูนะชาดูกระโดด เฮ้ยเราเข้าไปในถ้ำนั้นกันไหมเข้าไปในถ้ำกันดีกว่าเร็วก้าวเร็วก้าวเร็ว มุ้ยแล้วมุ้ยแล้วเข้ามากันเร็ว โอ้ยครับเรามาสำรวจถ้ำนะครับมันคือถ้ำอะไรนะครับมาดูกันครับ นาชามาเร็วนาชามาเร็ว ทุกคนเข้าถ้ำมาเร็วทุกคนเข้าถ้ำมาเร็ว ตัวไหนมีตัวไหนเปล่าไม่มีหรอกเข้ามาเลยเข้ามาเลย มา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 น้องก้าวมา ไม่มี ดูครับนี่มีดอกไม้สวยๆด้วยนะทุกคน มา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  โอ้มีน้ำพุตรงนี้ด้วยนะน้ำพุลูกอะไรอ่ะ เฮ้ยมีตัวอะไรตรงนี้ด้วยนะจ๊ะเราหนีก่อนดีกว่าตัวอะไรไม่รู้ไอ้อย่าเพิ่งไปเอาน้องไปด้วย เอาเพิ่งไปมาพาน้องไปด้วย มาโอ้เร็วเร็วเร็วตัวอะไรไม่รู้อ่ะ พ่อบ้ามันคือตัวอะไรไม่รู้โอ้มาหาพ่อเร็วมาหาพ่อเร็วจับมือพ่อไว้เร็ว โอ้ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้วตัวอะไรก็ไม่รู้นะ นะชาเอาไม้กระทาวิเศษมาไหม มาแล้วเราหนีก่อนดีกว่าว้า พ่นไฟมาแล้ว
แสงพ่นเลเซอร์
พ่นเลเซอร์มาก็ได้เอาเลเซอร์มาแล้วไปเร็วไปเร็วเอาน้องไปก่อนเร็ว โอ้นัชชาหนีแล้วโอ้โหก็ซิล่า เอาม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 า เอาว่ายมาว่ายมาทุกคนหนีแล้วทุกคนหนีแล้วทุกคนหนีมาหนีมาเอาพี่มุ้ยโดนจับไปแล้วเหรอพี่มุ้ยไปไหน พี่มุ้ยโดนก็ซิล่าจับไปแล้วเปล่า ไหนอยู่นี่ นี่ครับ octopus นะครับที่เรามองเมื่อกี้ นี่ไงนะชาไซเรนเฮดมันอยู่บนหัว octopus เลยน่ะเห็นหรือเปล่า เห็นเปล่า ไซเรนเฮดไปขึ้นมาอยู่บนหัว octopus ได้ไง นะชาเอากระทามาเปล่า นะชาเอากระทามาเปล่า
ไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามาใช่ไหม ทำยังไงอ่ะ
เอาน้ำสาด
เอาน้ำสาดมันเหรอเอาสาดมันเลยเอาน้ำสาดมัน เอาน้ำสาดมันเอาสาดยังไง พี่ก้าวน้ำสาดมันเลยเอาสาดมัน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 นะชาสาด โอ้โหช่วยกันสาดกันใหญ่เลยครับ นะชาพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วโอ้ยโอ้ยเอาสาดมาสาดมาเอามือสาดมาโอ้โอ้เอาน้ำสาดกันใหญ่เลยโอ้โห ตอนนี้เฮดไม่ตายแล้วพ่อตายก่อน นะชาสาดนะชาสาด สาดสาดโอ้
ดูเด็ก
โอ้ในไงไซเรนเฮดเป็นตัวน้ำมันหนีหายไปเลยโอเค ไปมุ้ยเราไปใต้สะพานนั้นดีกว่ามุ้ยไปมันมีอะไรไปเร็ว ไอตัวนี้ เอาเร็ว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 มาเร็วมาเร็วโอ้โหรีบไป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 เร็วเราต้องปกป้องให้ได้เร็วแล้วทำไมตัวอะไร <laughs> บีเวอร์หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ดูบีเวอร์ชัดๆเลยดู <laughs> นี่มันบีเวอร์ชัดๆเลยนะ อันนี้แม่บีเวอร์กับลูกบีเวอร์นะครับไปสารคดีบีเวอร์แทนแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> เรามาถ่ายทำสารคดีบีเวอร์นะครับมาดูใต้น้ำกันนะครับบีเวอร์เป็นยังไงใต้สายนี้ ระวังหัวนะบีเวอร์ เอาละครับเราจะมอดใต้สะพานกันแล้วนะครับ ต้องระวังนะครับ ในถ้ำมืดมาก <laughs> โอ้ยมีค้างคาวด้วยมีค้างคาวด้วยนะฟ้าโอ้ค้างคาวมาพี่ก้าวรีบดำน้ำมาเร็ว อ้าวยังไงวะเนี่ย คนละไดอะล็อกเลย มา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  มาแล้วมาแล้วเราจะต้องไปปกป้องเรือให้ได้เรือยอชต์อยู่ไหนอะ อยู่ไหน ไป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  เอาหลุดลูกบีเวอร์หลุดจากแม่แล้ว เฮ้ยน้องก้าวขึ้นทางนั้นได้เหรอ ขึ้นถูกทางหรือเปล่า เฮ้ยขึ้นผิดทางอีกแล้วเนี่ยเด็กๆดูสิอย่างเงี้ยไม่ถูกนะเล่นไม่ถูกตัวอย่างเห็นไหม โอเค โอ้นั่นไงลงมาจริงๆด้วยนั่นโอ้เล่นอย่างนี้ได้ไหมว้าย เล่นแบบเล่นผิดนะสัตว์ประหลาดมันมาเลยก้าวรีบมาเร็วหนีมาสไลเดอร์ มันสไลเดอร์ตามมาแล้วเร็วเร็วเร็วณชาไหวไหมจับมือพ่อก่อนจับมือพ่อก่อนนู่นอยู่บนเรือยอชต์นู่นเร็วเร็วเร็ว พี่ก้าวเล่นผิดทาง สัตว์ประหลาดมาเลยเร็วมาหาพ่อเร็วจับมา
พี่ก้าวเล่นผิดทาง
พี่ก้าวเล่นผิดทางเลยสัตว์ประหลาดมาเลยเห็นไหมน่ะจริงด้วยอ่ะโอ้ยมันมายืนอยู่บนเรือยอชต์เราได้ยังไงเนี่ย เราจะเล่นสไลเดอร์นี้ยังไงอ่ะ ฮะ มันมายืนอยู่ในเรือยอชต์เราอ่ะเราต้องปกป้องเรือยอชต์เราหรือเปล่า ฮะต้องปกป้องไหม ต้องปกป้องไหมนะชา
ถ้ากลัวเรือร้อนอ่ะ
กลัวทำไมอ่ะปกป้องเรือยอชต์ก่อนเอาคาถาพิเศษมาไหม
ไม่ได้มือ
เฮ้ยไม่มีใช่ไหมงั้นเอาหินปามันอุ้ยร้อนร้อนหินร้อนอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับหินร้อนมากเอาหินปามาเลยคนละอันเอาปาไปปาใส่มันหนึ่งสองสามเฟี้ยงไปเฟี้ยงไปดิเฟี้ยงมาทางนี้ นะชาปาหินใส่มัน ลองโดนหัวตัวเอง <laughs> เอาเฟี้ยงไป นั่นไง ไซเรนเฮดมันกลัวหินนะชากับพี่ก้าวนะโอ้โหโดนปาใหญ่เลยนะ โอ้โอ้โอ้ มันไปแล้วมันหายไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันหายไปแล้วเย่ก่อนเย่ก่อนพี่ก้าวเย่ก่อนเย่เย่ก่อน เย่เย่ โอ้น้ำตกน้ำตกโอ้น้ำตกน้ำตกโอ้น้ำตกน้ำตก โอ้น้ำตกน้ำตกน้ำตก โอ้น้ำมันไหลมานะครับไหลมาอย่างแรงนะครับ ใช่เพิ่งขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นมาทำไม หายไปไหนแล้วนั่น
เล่นเยอะจังเลย
<laughs>
เดี๋ยว รู้สึกเหมือนเล่นน้ำตกเลย
เหมือนน้ำตกไหม โอ้ โต แล้วใครนะโอ้ น้ำตกนะคือน้ำตกเนี่ย เราปกป้องเรือยอชต์ได้แล้วใช่ไหมเย้ เรือยอชต์กลับมาสงบอีกครั้งนะครับไม่มีสัตว์ประหลาดอะไรละ